การทำกระเป๋าเฉียงนะคะ อันนี้คือกระเป๋าเฉียงกางเกง อันนี้จะให้ดูว่าความลึกของกระเป๋าเนี่ยค่ะ 11 นิ้ว นะคะ อันนี้คือด้านใน จะไม่ให้เห็นตะเข็บเลยนะคะ ทำแบบนี้จะไม่เห็นตะเข็บ แต่ว่าวิธีการอาจจะยุ่งยากหน่อยต้องค่อยๆฝึกนะคะ อย่างนี้ ตรงนี้คือกระเป๋าเฉียง เนี่ยค่ะ อันนี้ผ้าเขานิ่ม อันนี้คือสาบ อันนี้ผ้าเขานิ่ม ถ้ามีจีบเราเย็บจีบแล้วก็รีดให้เรียบร้อยก่อนอย่างนี้นะคะ อันนี้พอผ้านิ่มเนี่ย แนวที่เป็นกระเป๋าเฉียงเนี่ยค่ะ เราวางกาวสาลูนะคะ ตัดกาวสาลูมา แล้วก็ติด นะคะ เพื่อให้ปากกระเป๋าเนี่ยค่ะ มีความแข็งแรง คือปากกระเป๋าเนี่ยจะได้ไม่อ่อนนะคะ ถ้าอ่อนแล้วเขาจะโยกเพราะว่าผ้าเขานิ่ม ทีนี้ตัวถุงเนี่ยค่ะ เราเย็บกลับได้เลย อย่างนี้นะคะ เราเย็บกลับตัวถุง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราเปิดช่องสักนิ้วครึ่ง นะคะ ตรงที่จะสอดตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ แล้วเรามาหาว่าอันไหนซ้ายอันไหนขวา โดยการที่จับกระเป๋าเนี่ยค่ะ ให้ตามรูปของเขาเลยอย่างนี้นะคะ พี่หงยังไม่ตัดตรงปากกระเป๋าออกนะคะ เราก็จับเนี่ยค่ะ อันนี้คือแนวเฉียงใช่ไหมคะ เราก็กัดให้ตรงกัน กัดแนวเฉียงเนี่ยค่ะ ให้ตรงกัน เดี๋ยวเราจะเดินตรงนี้ เราจะเดินกระเป๋าเนี่ยให้ ติดตรงตัวสาก เดินให้เลยมาสัก แค่นี้พอ เลยจากปากกระเป๋าลงมาแนวนี้นะคะ ให้ห่างจากตะเข็บข้างสักครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้คือปากกระเป๋า เราเดินแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตัดหัวผ้าตรงนี้ออกเลยค่ะ ตัดหัวผ้าของซับในออกนะคะ ตรงนี้ก็ขีบค่ะ ที่เราย้ำเมื่อกี้ค่ะ ตรงเนี้ยที่เราย้ำเนี่ยค่ะ หัวผ้าก็จะล้มไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะกด ฝั่งที่เป็นสาบนะคะ ฝั่งนี้เรียกว่าสาบ ล้มผ้าซับในไปค่ะ ตรงที่เป็นปากกระเป๋าตรงนี้ค่ะเย็บให้เขาติดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปากกระเป๋าละนะคะ เราก็จะเดินคิ้วจะเดินหรือไม่เดินก็ได้นะคะแต่อันนี้พี่หงจะเดินนะคะ เวลาเดินคิ้วนะให้ฝีเข็มห่างนิดนึงนะคะฝีเข็มถี่จะคิ้วจะไม่สวยนะคะ อย่างนี้นะคะทีนี้ไปรีดซะหน่อยนึง อันนี้ก็คือถุงกระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้ นี้เราก็จะมาวางลิ้นนะคะเนี่ยค่ะถุงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราเย็บตรงนี้ติดเรียบร้อยแล้ว ปากกระเป๋าเนี่ยตรงนี้อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เปิดไว้นิ้วครึ่ง ลิ้นเนี่ยเราก็ดูว่าผ้าด้านนอกด้านในนะคะดูให้ถูกฝั่งดูให้ อันนี้คือด้านในอันนี้คือด้านนอกนะคะเพราะว่าเวลาวางลิ้นแล้วชิ้นนี้ก็จะเป็นตะเข็บข้างนะคะ จะใช้กาว สองหน้ารีดติดก็ได้นะคะถ้าไม่ถนัด ตรงนี้คือตะเข็บข้าง เดี๋ยวเราค่อยแต่ง เราจะแปะลิ้นไปก่อนนะคะ อันนี้เราเย็บแล้วนะคะเนี่ยค่ะเย็บแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็น2ชิ้นอย่างนี้ชิ้นนี้คือลิ้นเวลาเย็บเนี่ยไม่ต้องเย็บถึง สุดนี่นะคะ ที่ไม่ให้เย็บสุดเนี่ยเพราะว่า เราจะต้องเผื่อไว้เดี๋ยวเวลาตอนเราเข้าตะเข็บข้างนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ให้เย็บสุด เพราะเวลาเข้าตะเข็บข้างเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เขาจะล้มมา เขาจะแบมาเงี้ยค่ะเขาจะได้มี พื้นที่นะคะถ้าเราเย็บสุดมันอย่างนี้เลยเนี่ยตรงนี้เขาก็จะล้มไม่ได้นะคะ ตรงนี้จะล้มไม่ได้นะคะ เขาจะติดนะคะดังนั้นเราจะเย็บแค่นี้ค่ะ เพื่อที่ให้ตรงนี้มาล็อกที่หลังนะคะ ทีนี้เราก็จะเนาปากกระเป๋าแล้วค่ะ เราต้องเนาปากกระเป๋าก่อนเพื่อที่เราจะหาแนวตะเข็บข้างได้นะคะ จับผ้าเขาให้เรียบค่ะ แล้วก็ดูเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้เข็มหมุดกลัดซะก่อนนะคะให้เขาเรียบ ดูข้างในอีกทีซิข้างในเรียบไหมนะคะ ข้างในเรียบแล้วนะคะทีนี้เราก็นาวปากกระเป๋าได้ นาวปากกระเป๋าเพื่อที่เราจะยึด ให้เขาเป็นชิ้นเดียวกันโดยที่ไม่ให้โดนซับในนะคะหาอะไรมาลอง เดี๋ยวเราจะเข้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะต่อข้างโดยใช้ตัวนี้ ไม่ให้โดนซับในนะคะ ซับในเนี่ยจะมาปิดตรงตะเข็บ ทำวิธีนี้เนี่ยตะเข็บจะสวย งานจะดูดีนะคะแต่อาจจะต้อง ฝึกทำความเข้าใจมากหน่อย เพราะว่าจะค่อนข้างยุ่งยากกว่ากระเป๋าข้างนะคะ ทีนี้เราก็จะ แต่งตะเข็บข้างละ นำถุงกระเป๋ามา อย่างนี้นะคะ เขาจะมีเส้นของเขาเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะคะ จะขีดลงไปหรือจะกิ้งก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็ เดินยึดตรงนี้ก่อน ถ้าเขาไม่เป๊ะนะเราก็แต่งสักหน่อยนึงนะคะ เราก็เดินตรงนี้แล้วก็ค่อยไปต่อข้างนะคะ เราก็กัดเข็มหมุดอย่างนี้นะคะแนวตะเข็บข้างเนี่ยค่ะ ไปเย็บได้เลยค่ะ อันนี้เรารีดเย็บแล้วนะคะยังไม่ได้รีดนะคะ เราก็มารีดนะคะตรงนี้คือตัวถุงกระเป๋าเนี่ยค่ะ เรารีดตะเข็บข้างเนี่ยค่ะรีดยาวเลยค่ะ อันนี้คือตะเข็บข้างนะคะรีดยาวไปถึงข้างล่างเลยค่ะ อันนี้คือด้านในนะคะ นะคะตัวถุงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เน้นว่า ตะเข็บเรียบดีไหม ก่อนที่เราจะล็อกนะคะ เนี่ยทำแบบนี้แล้วตรงนี้เนี่ยจะไม่หนา ทีนี้เราก็ ยึดตรงนี้ค่ะ ให้เขาติดละนะคะเดี๋ยวเราจะพับอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะ เย็บกระเป๋าให้ติดนะคะ ใช้แป้งเปียกก็ได้ถ้าไม่มีแป้งเปียกก็ใช้กาวสองหน้าค่ะ ตรงนี้ใช้กาวสองหน้าแปะนะคะอย่าไปโดนด้ายเนานะคะเพราะเดี๋ยวด้ายเนาเราจะต้องดึงออก นี่ยึดตรงนี้ก่อนยึดให้ซับในเนี่ยเขาอยู่อย่างนี้นะคะไม่ให้เขาเขยื้อน ยึดตรงนี้ก่อนนะคะ ในประโยชน์ของกาวสองหน้ากาวเยื่อไผ่อะค่ะ ตรงนี้เราก็พับเข้าไปอย่างนี้นะคะถ้าหัวผ้าใหญ่ก็ตัดออกนะ พับให้หัวผ้าเขาอยู่ตรงขอบตะเข็บ ทีนี้ก็ยึดกาวอีกนิดนึง นะคะ ยึดช่วงนี้ ให้เขาอยู่หลบตะเข็บไปนะคะ ทีนี้เราก็ไปเดิน ตรงนี้นะคะ เดินจากตะเข็บข้างเนี่ยค่ะเดินมานี่ขึ้นมานะคะเดินข้างในด้วยเดินข้างในก่อน นะคะเพื่อยึดผ้าตัวนี้ให้เขาอยู่ ก็กระเป๋าเนี่ยเราก็เดินจากตรงนี้นะคะ เดินจากตรงนี้เพื่อปิดช่องที่เราเปิดเนี่ยค่ะเดินบนนี้ มาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าไปลืมเดินย้ำด้วยเดินย้ำตรงนี้ นะคะ เดินย้ำตัดตรงนี้ตรงนี้นะคะเพื่อความแข็งแรงพอเราเดินแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะอันนี้คือเดินแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้ เดินตรง ด้านในนี้นะคะ เดินอย่าชิดตะเข็บเกินไปนะคะให้ชิดแต่อย่าชิดเกินไปเดี๋ยวจะเลย นะคะเดินเส้นหนึ่งแล้วก็มาเดินเส้นที่สองก็คือปิดปากตรงนี้ ปิดหัวผ้าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เดินอย่างนี้ เข้ามาตรงนี้ก็จะได้ปิดช่องตรงนี้ที่เราเปิดนะคะ ก็จะเรียบร้อยละอันนี้คือ กระเป๋าข้างค่ะ